คลิปนี้ยายอีทจะพาทุกคนมาดูบ่อผำใหม่อยู่ที่ราชธานีอโศกค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณนาลันกราบนะคะ บนพื้นที่ สิบเอ็ด ไร่แห่งนี้ บ่อผำที่ห้า แล้วก็บ่อผำที่หก จะอยู่แปลงแรกเลยนะคะ แสงแดดลำไร น้ำดี สิ่งแวดล้อมดีค่ะ บริเวณนี้ก็จะมีคันเดินรอบๆบ่อผำนะคะ ซึ่งเป็นบ่อผำแบบธรรมชาตินะคะ เป็นบ่อดินปั้นขอบดิน แล้วก็ปูพลาสติก รองสีดำอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ยค่ะ ท่านสมณะเด่นตะวันผู้ดูแลนะคะ ก็เพิ่งจะปล่อยน้องผำไป สามสิบ กิโลกรัม เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เพียง ห้า วันเท่านั้นนะคะ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ดูน้องผำสิคะ เติบโตยาวไปโน่นเลยค่ะ พูดถึงถ้าเป็นลูก เก้าสิบ เมตรเนี่ย น้องไปถึง หกสิบเจ็ดสิบ เมตรได้แล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาเดินดูค่ะ อ่า ตอนนี้ก็อยู่ท้ายๆบ่อแล้วนะคะ น้องเติบโตดีมากเลยนะคะ เพราะว่าน้ำที่บริเวณราชธานีอโศก พวกเราตั้งอยู่ที่ตำบลบุ่งไหม อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี พวกเรามีน้ำใต้ดิน ซึ่งเรียกว่าน้ำซับนะคะ ซึ่งเป็นน้ำธรรมชาติ มีความรสชาติดีค่ะ แล้วก็เป็นน้ำสะอาดด้วยนะคะ ที่ใช้เลี้ยงเขา รวมถึงอาหารต่างๆของผำที่นี่ก็จะเป็นอาหารแบบอินทรีย์นะคะ เราก็จะให้ปุ๋ยแบบอินทรีย์ให้เขาทั้งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์อื่นๆค่ะ ทำให้น้องผำเราเจริญเติบโตดีนะคะ เพราะมีน้ำดี แสงดี ปุ๋ยดี สิ่งแวดล้อมดี น้องผำจึงเจริญเติบโตได้สมบูรณ์ค่ะ อันนี้เป็นบ่อผำที่หกนะคะ บ่อผำที่หกน้องก็กำลังเหมือนวิ่งเร็วนะคะ กำลังคืบคลานไปอย่างเร็ว บริเวณนาลันกราบแห่งนี้นะคะ สิบเอ็ด ไร่ อีกไม่นานค่ะ ก็จะมีพืชผักหลายอย่าง โตควบคู่ไปกับน้องผำค่ะ อันนี้จะเป็นบ่อผำที่ห้านะคะ ลองมาช้อนดูสิคะ ตอนนี้นะคะ น้องผำสีเขียวสดใสค่ะ อีกไม่นานก็คงนำช้อนไปแล้วก็นำไปบริโภค แล้วก็จำหน่ายสู่ตลาดโดยเร็วนี้ค่ะ ซึ่งบ่อนี้ก็เป็นบ่อใหม่นะคะ ก็มาชมได้ที่บริเวณนาลันกราบของบวรราชธานีอโศกค่ะ จะมีบ่อที่ห้าแล้วก็บ่อที่หกค่ะ มีบ่อผำใหม่ แต่ก็มีบ่อใหม่กว่าอีกนะคะ แต่ว่ายังสร้างไม่เสร็จค่ะ หลังจากที่พวกเรานะคะได้ไปศึกษาดูงานที่มทรค่ะ หรือว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะ ก็ได้เกิดแรงบันดาลใจกันนะคะ ท่านอาจารย์ดอกเตอร์อารักษ์ แล้วก็อาจารย์รั้วนะคะ ได้ให้ความรู้มาทำให้พวกเราค่ะ เกิดปิ๊งไอเดียกันนะคะ ที่จะทำบ่อปูนกันขึ้นมาค่ะ ก็เลยสร้างบ่อปูนขึ้นมาบนพื้นที่ สามสิบสองคูณยี่สิบเก้า เมตรนะคะ หรือประมาณ เก้าร้อยยี่สิบแปด ตารางเมตรค่ะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะ ก็ทำบ่อผำได้ สาม บ่อค่ะ อยู่ที่ขนาด สิบแปดคูณสี่ เมตรค่ะ ซึ่งจะเป็นบ่อ บ่อแบบบ่อปูนนะคะ มีหลังคา มีสแลน แล้วก็เราก็จะมีระบบน้ำที่หมุนเวียน เพิ่มออกซิเจนช่วยให้น้องได้เคลื่อนไหวแตกตัวได้สมบูรณ์ดียิ่งขึ้นค่ะ บ่อนี้นะคะ ทีมผู้ดูแลก็บอกว่าจะยังจะยังใช้น้ำซับนะคะ ซึ่งเป็นน้ำใต้ดินของพระราชธานีอโศกเป็นน้ำสะอาดน้ำบริสุทธิ์ แล้วก็ยังคงความเป็นอินทรีย์นะคะ จะเป็นบ่อผำอินทรีย์ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังปรับนะคะ สภาพแวดล้อมให้สมบูรณ์ที่สุดค่ะ ให้เป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนะคะ กับการเลี้ยงดูผำค่ะ เราจะเห็นนะคะ ตอนนี้ก็กำลังทำเขาเรียกว่าบ่อนอกโรงเรือนค่ะ ที่น้ำจากบ่อผำก็จะไหลมาพักบริเวณนี้นะคะ ซึ่งเป็นน้ำที่มีอินทรีย์วัตถุจากผำที่ตายไปแล้วนะคะ จมสู่ก้นก้นบ่อ เสร็จแล้วก็เราก็จะเปิดนำมารดพืชผักที่พวกเราจะปลูกไว้อยู่ที่บริเวณใกล้เคียงนี้ค่ะ ก็เราก็จะพยายามทำฟาร์มผำนะคะ แบบลดขยะให้เป็นศูนย์ หรือว่า Zero Waste ดีต่อสุขภาพ ดีต่อสิ่งแวดล้อม ช่วยลดคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มออกซิเจนให้กับโลกใบนี้ด้วยค่ะ